ชงรัฐสภาตัดสินเปิดหน้าพรรคการเมืองนักการเมืองใครหนุนใครต้านปมร้อนพื้นที่ทับซ้อนไทยและกัมพูชาที่ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่ามีขุมทรัพย์พลังงานซ่อนอยู่ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท ถูกพรรคการเมืองบางพรรคปั่นกระแสต่อต้านเพื่อหวังผลทางการเมืองมากกว่าผลประโยชน์ของประชาชนที่จะได้ใช้พลังงานในราคาที่ถูกลง ดีเหมือนกันที่รัฐบาลจะปลดล็อกเรื่องนี้โดยให้คณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคหรือ เจ ที ซี ของทั้งสองฝ่ายไปหารือเกี่ยวกับรายละเอียด ในด้านต่างๆเพื่อนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรี เมื่อผ่านจากคณะรัฐมนตรีแล้วจึงนำเข้าสู่รัฐสภาเพื่อให้สมาชิกรัฐสภาให้ความเห็นชอบ คราวนี้แหละจะได้เห็นตัวตนว่า พรรคการเมืองไหนสสสวคนไหนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ใครต้องการให้ขุดก๊าซน้ำมันดิบขึ้นมาใช้พัฒนาประเทศ หรือต้องการให้จมอยู่ใต้ท้องทะเลอยู่อย่างนั้นตลอดไป จะได้เปิดหน้ากันชัดๆพรรคการเมืองนักการเมืองไหนเลือกผิดทิศผิดทาง ประชาชนจะให้บทเรียนในการเลือกตั้งสมัยหน้า